การตั้งค่าหัววัดนะครับ หรือว่าการตั้งชนิดของหัววัด ก่อนอื่นเราก็ต้องทราบชนิดของหัววัดนั้นก่อนว่าหัววัดของเรานั้นเป็นอะไร อ่า สมมติของเรานี้นะครับ เป็นชนิด นี่นะครับ สี่ยี่สิบ มิลลิแอม ตัวนี้ครับ มันจะบอกว่าชนิดเซนเซอร์ ดูที่หัววัดนะครับ มันจะบอกรายละเอียด สี่สิบ มิลลิแอม แล้วเราก็ต้องมาตั้ง ที่ตัว control โดยการกดเข้าพารามิเตอร์สองนะครับ กดเซตกับลูกศรลงค้างไว้ อ่า แล้วก็กดเลื่อนหา พี อาร์ สอง ครับ แล้วก็กดเซต แล้วก็ใส่ password เป็น สาม สอง หนึ่ง นะครับ อ่า แล้วก็เลื่อนหา จะเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงก็ได้นะครับ เนี่ย จะเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงก็ได้ นี่ผมจะขอเป็นเลื่อนขึ้น ชนิดของหัววัดก็คือโค้ดมันก็จะเป็น พี บี ซี นะครับ พี บี ซี เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆ จนหา อ่า นี่ครับ พี บี ซี เมื่อเจอแล้วก็กดเซตครับ อ่า ซี ยู อาร์ ก็คือหมายถึงว่าเป็น สี่สิบ มิลลิแอม หรือเป็น สิบ ก็คือ ศูนย์ถึงสิบ โวลต์นะครับ หรือถ้าเราเลื่อนไปอีก เป็น ศูนย์ถึงหนึ่ง ก็คือ ศูนย์ถึงหนึ่ง โวลต์ อ่า ตัว control มันจะ กำหนดเองครับว่ามันจะ ปรับเปลี่ยนได้แค่ไหน อันนี้ชนิดของเราก็เป็น current เป็น สี่สิบ มิลลิแอม เราก็ตั้งเป็น ซี ยู อาร์ นะครับ เมื่อได้ค่าเราก็กดเซตยืนยัน ต่อไปเรามาตั้งหน่วยครับ หน่วยวัดก็คือ นี่นะครับ ยู ดี เอ็ม ตัวนี้เป็นตัว M นะครับ ยู ดี เอ็ม หน่วยหัววัดของเซนเซอร์ เราก็กดเซตเข้าไปมีอะไรบ้าง กดเซตเข้าไป อ่า เดี๋ยวผมไล่ทีละอัน หนึ่งเนี่ย ศูนย์เลย อ่ะผมเริ่มศูนย์ ศูนย์ถ้าเท่ากับศูนย์เนี่ยก็จะเป็นหน่วยองศา C หนึ่งก็คือหน่วยองศาฟาเรนไฮต์ สองเนี่ยก็คือเป็นหน่วยของเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอช หน่วยความชื้น สามหน่วยเป็นบาร์ สี่เนี่ยเป็นหน่วย พี เอส ไอ ห้าเนี่ยไม่มีหน่วยก็คือตัวห้าเนี่ยจะใช้กับหัววัด แก๊ส detector แต่ของเราเป็น สี่ ยี่สิบ มิลลิแอมนะครับ ก็คือตั้งเป็น โค้ดมันจะเป็น สอง ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอช หน่วยตรงนี้ครับ มันจะโชว์เป็นเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอช ฝั่งนี้ เมื่อได้ค่าแล้วเราก็กดเซตนะครับ อ่า แล้วก็กดออกครับ อ่า ตรงนี้ครับ หน่วยตรงนี้มันจะเป็น อาร์ เอช เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงเนี้ย มันจะโชว์ตรงนี้ที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ โอเคครับ